ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำตัวไมโครโฟน wireless นะครับ ยี่ห้อ Ulanzi นะครับ รุ่น J สิบสอง นะครับ ตัวนี้เป็นไมค์ wireless ของ Ulanzi ที่ออกมาใหม่นะครับ unbox ออกมานะครับ ก็จะมีครับตัวด้านในนะครับ ก็จะมีตัวไมโครโฟนนะครับ ที เอ็กซ์ คือ transmitter สองตัวนะครับ ตัวนี้คือไมค์ wireless นะครับไร้สายสอง สองตัวนะครับ ตัวนี้ก็คือ อาร์ เอ็กซ์ Receiver หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ด้านในกล่องก็จะมีสายเป็น Type C สำหรับเสียบชาร์จนะครับ แล้วก็เป็นคู่มือนะครับ คู่มือก็เป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยที่ Ulanzi ออกมา ตัวนี้จะเป็น Lightning นะครับ Lightning ก็คือสำหรับพวก iPad iPhone นะครับ ด้านในนะครับ ก็ตามกล่องตัวนี้ครับ แข็งแรงทนทานเล็กพกพาสะดวกนะครับ วันนี้ unbox กันนะครับ ก็ accessory ก็จะมีแค่นี้นะครับชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ จะอยู่ได้ หก ชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่ความจุของตัวไมโครโฟนคือ แปดสิบ มิลลิแอมป์นะครับท่านใดที่ยังหาไมโครโฟน wireless ลองไปดูนะครับ Ulanzi J สิบสอง นะครับ ไมโครโฟน wireless เล็กพกพาง่ายคุณภาพระดับสูงนะครับจากที่ unbox เมื่อกี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Lightning นะครับเนี่ยข้างกล่องด้านบนก็จะเป็น Lightning นะครับจะเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น ที เอ็กซ์ ก็คือไมค์เป็น transmitter นะครับ ตัวนี้เป็น อาร์ เอ็กซ์ นะครับ เป็นตัวรับนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับ iPhone ได้เลยนะครับ พอเชื่อมต่อนะครับตัวนี้ไฟก็จะเข้าอย่างนี้นะครับ วิธี pair นะครับ ก็คือให้กดปุ่มตัวนี้สองปุ่มนะ กดสองปุ่มพร้อมกันนะครับ พอ pair สำเร็จนะครับ ไฟสีเขียวจะนิ่งอพอไฟสีเขียวนิ่งก็แปลว่าไมโครโฟนนะครับได้ได้ pair ติดกับตัว receiver เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้คือตัว transmitter คือไมโครโฟนนะครับ พอเชื่อมต่อกันก็สามารถใช้ไมค์ wireless ได้เลยครับ
ครับ
ต่อไปนะครับจะ test จากตัวจากที่ pair กันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะ test จากตัว iPhone นะครับ ฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตัวนี้นะครับจะเป็นไมค์ wireless Ulanzi นะครับ รุ่น J สิบสอง นะครับ ซึ่งเป็นตัวเชื่อมต่อแบบ Lightning สำหรับ iPhone นะครับ ตัวนี้ นะครับ ไมโครโฟนไร้สาย สอง ตัวนะครับ ตัวนี้กำลัง test เสียง iPhone ดูนะครับ ว่าเสียงจะชัดไหมนะครับ ครับท่านใดที่ยังหาไมค์ wireless นะครับ คุณภาพสูงตัวนี้นะครับ Ulanzi J สิบสอง นะครับ จะเป็นแบบ Lightning นะครับ ลองไปหาดูนะครับ ราคา ก็ จะขึ้นในหน้าเว็บไซต์นะครับ คุณภาพดีมากๆ เล็กพกพาง่ายสำหรับท่านที่ทำโซเชียลมีเดียนะครับ เป็นยูทูบเบอร์ต่างๆ ลองไปหาดูนะครับ คุณภาพดีคุ้มค่าแน่นอนครับ